ทะเลาะกับแฟนเพราะเรื่องน้ำจิ้มติ่มซำค่ะ สวัสดีค่ะ คือเราเป็นคนกรุงเทพเราโตมากับการกินขนมจีบกับจิ๊กโฉ่วแล้วเราเป็นคนคลั่งการกินขนมจีบมากชอบกินติ่มซำอาหารจีนอะไรแบบนี้ โดยปกติเวลาไปกินติ่มซำคือน้ำจิ้มมันก็จะเป็นจิ๊กโฉ่วน้ำจิ้มบ๊วยอะไรแบบนี้แฟนเราเป็นคนภูเก็ตประมาณเดือนกุมภาเราบินไปหาแฟนเราที่ภูเก็ตมาแล้วนางก็พาเราไปกินติ่มซำเราก็เลือกติ่มซำอย่างสบายใจขนมจงขนมจีบมาเต็มพอจะเริ่มกินเราก็งงมากกว่าน้ำจิ้มสีแดงๆคืออะไรถามแฟนๆก็บอกว่ามันเป็นน้ำจิ้มติ่มซำเราก็โอเคไม่ได้ติดขัดอะไรลองชิมดูแต่มันไม่ค่อยถูกปากเราเท่าไหร่เรารู้สึกว่ามันแปลกมองหาจิ๊กโฉ่วที่โต๊ะก็ไม่มีแล้ววันนั้นเราก็กินไปไม่กี่คำเพราะรู้สึกว่ามันไม่ถูกปากแต่แฟนเราคือกินแบบอร็ดอร่อยเลยเราก็ถามแฟนเราว่าไม่มีจิ๊กโฉ่วหรอแฟนเราบอกว่าที่นี่เขากินกันแบบนี้คนกรุงเทพอะแปลกกินกับจิ๊กโฉ่วไม่อร่อยเลยเราก็เอ๊ะมากเราก็ว่าที่นี่แปลกเขาก็ว่ากรุงเทพไม่รู้ใครแปลกกันแน่กลับมาบ้านเราก็เถียงเรื่องนี้กันสักพักเลยเขาบอกว่ากินติ่มซำกับจิ๊กโฉ่วยอมกินติ่มซำเปล่าๆดีกว่ามันขนาดนั้นเลยหรอกลายเป็นว่าเราไปภูเก็ตเราไปกินติ่มซำอยู่ครั้งเดียวเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบน้ำจิ้มทีนี้ผ่านไปเมื่อวันเราบินมาหาแฟนที่ภูเก็ตอีกครั้งแต่คราวนี้เรามาพร้อมกับจิ๊กโฉ่วร้านโปรดของเราเราจะชอบกินจิ๊กโฉ่วที่มีกลิ่นเหล้าชัดๆหน่อยแฟนเราเห็นคือนางก็ด่าราม่าใส่เราว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้น้ำจิ้มติ่มซำที่ภูเก็ตคืออร่อยสุดแล้วจิ๊กโฉ่วอะที่ไม่อร่อยเราก็อธิบายไปว่าโอเคเธอคือน้ำจิ้มติ่มซำอะอร่อยสำหรับเธอไงแต่มันไม่ถูกปากฉันฉันชอบกินจิ๊กโฉ่วฉันชอบกินติ่มซำฉันอยากกินติ่มซำเยอะๆแล้วนางก็บอกเราว่าถ้าจะกินจิ๊กโฉ่วนางจะไม่พาไปกินเราก็แบบเออขนาดนั้นเลยเราวะคือเถียงกันเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้เราเลยสั่งติ่มซำร้านโนนึงมากินกับจิ๊กโฉ่ว นางมาเห็นนางก็โมโหเราบอกว่าเราประชดแต่คือเราแค่อยากกินติ่มซำให้อร่อยอะ
ให้ลูกผมหกขวบไปสอนไหมหลายวันก่อนได้หนังสือนิยายเยาวชน มาเรื่องสัตว์สองตัวทะเลาะกันว่าใครเก่งที่สุดจนสัตว์ตัวอื่นๆ ก็ออกมาบอกว่าฉันก็เก่งแบบนั้นแบบนี้สัตว์แต่ละตัวไม่เหมือนกันมีความต่างกัน คนเรามีความต่างเรา เป็นคนเราต้องเข้าใจความต่างนั้น ด้วยมีลูกจะสอนลูกยังไง เคยเจอปะลูกอยากเล่นแบบนี้เลยอยากให้เพื่อนเล่นด้วยแต่เพื่อนไม่ชอบเพื่อนจะเล่นอีกอย่างแล้ว ทะเลาะกันเคารพในสิทธิ์ของผู้อื่น เข้าใจในความคิดต่างความไม่เหมือน และให้เกียรติกันการกินคือวัฒนธรรมและมัน ก็คือความชอบแต่ละบุคคล